ทำไมหนังสือคู่มือภาพฟิสิกส์เล่มนี้ที่สวยๆแบบเนี้ยเพื่อนๆทำไมราคาถึงสูงนะครับ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับ ราคาจากปกนะ อันนี้ยังไม่นับส่วนลดนะครับ อยู่นี่นะครับราคานะครับ เหตุผลที่สูงก็คือเขาเป็น สี่ สีครับทุกคน ดูสิ เป็นสี่สีครับ แล้วก็ทำสวยด้วยนะครับ ไอ้เรื่องทำสวยเนี่ยผมชอบมากๆ เขาทำหน้าตานะครับ ทำวิธีการออกแบบสีสันสวยนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยอาจจะสูงไปนิดนึง แต่ว่าถ้าเทียบกับความคุ้มค่าเพื่อนๆดูเอาเองแล้วกันนะ ผมไม่ชี้นำแล้วกันนะครับ การลงทุนความรู้เนี่ยนะครับ เป็นการลงทุนที่ถูกที่สุดแล้วนะครับ เพื่อนๆลองดู เห็นปะ มีเนื้อหานะครับ แล้วก็มีส่วนอื่นๆด้วย วิธีคิดก็มีนะครับ กฎต่างๆนะครับ เกี่ยวกับฟิสิกส์เนี่ยจัดมาครบครันนะครับ อ่านได้ไม่เบื่อนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะครับ อ่ะ ใส่พิกัดให้ถ้าใครต้องการนะครับ